หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ภาค 1เล่มที่ 10 ตอน ท่องอุทยานหลวง ตอนที่ 1 วันนี้เหยากงกงไปที่ตึกตระกูลฟ่านแต่หาคนไม่พบ ไม่ทราบว่าใต้เท้าถีสือที่กำลังพักรักษาตัวไปที่ใด แม้แต่ฟานซังสู่ก็ไม่ทราบ ฮูหยินเสี่ยวฟ่านผู้สูงศักดิ์ก็ไม่อยู่ในตึก ไม่ทราบจะสอบถามร่องรอยของฟ่านเสียนจากผู้ใด แต่ว่าฮ่องเต้ทรงรออยู่ในวัง สร้างความร้อนรุ่มใจแก่เหยากงกงยิ่ง สอบถามดูค่อยทราบว่าฮูหยินเสี่ยวฟ่านกลับไปยังตึกตระกูลหลิน จึงนำราชองครักษ์รีบรุดมา ประจวบพบเห็นรถม้าคันนี้ที่ปากถนน หากมิใช่ราชองครักษ์ตาแหลมคม จดจำผู้ติดตามคนหนึ่งของฟ่านเสียนออก คงต้องคลาดจากกันแล้ว ฟ่านเสียนมองดูเหยากงกงที่หอบหายใจทอดถอนใจกล่าวว่า ข้าพเจ้ายังต้องกลับตึกตระกูลหลินไปรับคน ไฉนบอกให้ข้าพเจ้าเข้าวังในบัดดลล่ะ เหยากงกงร้อนรุ่มใจแทบตาย มันไหนเลยเคยเห็นขุนนางที่ไม่ให้ความสนใจกับพระราชกระแสในวัง มันกับตระกูลฟ่านมีการคบหาด้วยดี ไม่สะดวกกับการกล่าวกระไรได้แต่เร่งรัดว่า ฝ่าบาทมีพระราชกระแสมานานแล้ว หากใต้เท้าเสี่ยวฟ่านไปสาย เกรงว่าฝ่าบาทไม่ยินดี ฟ่านเสียนกล่าวเสียงละห้อยว่า ย่อมต้องไปอยู่แล้ว มันไม่อาจหักใจทนดูเหยากงกงยืนอยู่บนพื้นหิมะ จึงเรียกหาขันทีผู้เฒ่าขึ้นรถ ขบวนผู้คนเดินทางเข้าวัง ทั้งจัดคนไปยังตึกตระกูลหลินแจ้งต่อหลินว่านเอ๋อ เล่าเหยา คนแซ่เหยา ลองบอกว่าเกิดเรื่องอันใด ฟ่านเสียนพิงผนังรถหลับตาพักผ่อนกล่าวโดยไม่เหลียวแลอีกฝ่าย ตึกตระกูลฟ่านป้อนขันทีเหล่านี้จนอิ่มหมีพีมัน ดังนั้นมันคร้านที่จะหยิบยื่นตั๋วเงินให้อีก ซึ่งความจริงเหยากงกงตอนนี้ไม่กล้ารับตั๋วเงินจากตระกูลฟ่านอีก เพียงยิ้มประจบกล่าวว่า นี่บ่าวไหน นี่บ่าวไหนเลยรับทราบได้ ท่านไปแล้วจะทราบเอง ฟ่านเสียนสั่นศีรษะแสร้งกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่า ท่านผู้นี้ทำงานไม่จริงจัง หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอีกว่า ขอสอบถามเรื่องหนึ่ง เหยากงกงเงี่ยใบหูมองดูรอบตัวรถไม่พบเห็นคนนอก จึงลดซุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่า ใต้เท้าเรื่องอันใดหากว่าบอกได้เราจะบอกกล่าวให้ทราบ ฟ่านเสียนขมวดคิ้วกล่าวว่า เหล่าขันทีที่วิหารขุยคงนั้นจัดการอย่างไร เหยากงกงงงงันวูบจึงยกมือขึ้นปาดใส่ลำคอตนเองคราหนึ่ง ฟ่านเสียนมีสีหน้าเป็นปกติดุจเดิม มันทราบว่านี่เป็นผลที่ต้องเกิดขึ้น ในขบวนขันทีปรากฏคนร้าย คนในบริเวณย่อมยากรอดพ้นจากชะตากรรม เกรงว่าในวังต้องชำระสะสางขนาดใหญ่จึงกล่าว เล่าใต้คนแซ่ใต้เล่า เหยากงกงบอกว่าไม่อะไม่เป็นคน มันเป็นคนชรา ฝ่าบาทยังไว้วางใจแต่ไม่อาจประจำอยู่ที่ท้องพระโรงอีก เมื่อ12 เดือนก่อนเพราะหลานชายที่ไม่รักดีของมันถูกตึกตูฉาเอี้ยนฟ้องร้องเที่ยวหนึ่งต้องทนลำบากอยู่ในวังอย่างลำบากยากเย็นฝ่าบาทเห็นแก่หน้าสูกุ้ยเฟยค่อยชุบเลี้ยงมันใหม่ พลางชำเลืองมองฟ่านเสียนแวบหนึ่งฟ่านเสียนไม่แสดงออกอันใดเหยากงกงไม่ทราบว่าระหว่างฟ่านเสียนกับไต้กงกงมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเพียงไหนจึงกล่าวต่อ คิดไม่ถึงเกิดเหตุการณ์ปลงพระชนม์ขึ้นเหล่าใต้ช่างเคราะห์ร้ายจริงๆไม่ว่าตำแหน่งใดล้วนถูกถอดถอน ยังถูกฟาดโบย10 กว่าทีเนรเทศไปยังหน่วยซือคูอายุปูนนี้ยังต้องทำงานหนัก เหยากงกงกับไต้กงกงเข้าวังพร้อมกันยามปกติแม้เคยงัดข้อกันแต่ยามนี้เห็นอีกฝ่ายพังครืนลงเกิดความเศร้าหดหู่ต่อชะตากรรมของพวกเดียวกันมิได้ต้องยกแขนเสื้อขึ้นเช็ดหางตาคราหนึ่ง ฟ่านเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่าเล่าใต้ทนอดทนอีกหลายวันเถอะรอจนฝ่าบาทคลายจากกลิ้วและค่อยว่ากล่าวสามารถรักษาชีวิตไว้ถือว่าไม่เลวแล้วจากนั้นกล่าวถามว่าตอนนี้เป็นผู้ใดประจำท้องพระโรงหรือ เหยากงกงตอบว่าเป็นหงจูมันเห็นฟ่านเสียนมีสีหน้าเคลือบแคลงสงสัยจึงอธิบายว่า เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งปีนี้เพิ่งวิ่งเต้นระหว่างท้องพระโรงกับสำนักจงซูเสิงฝ่าบาทโปรดมันที่คล่องแคล่วว่องไวนัก ฟ่านเสียนกล่าวด้วยความสงสัยอยากรู้ว่าเรื่องถ่ายทอดพระราชกระแสก็เป็นหงจูผู้นั้นหรือ เหยากงกงสั่นศีรษะกล่าวว่ามันไหนเลยมีคุณสมบัติเช่นนี้ รถม้าแล่นถึงปากถนนซินเจียก็ถูกเหยากงกงร้องบอกให้หยุดลงเติ้งจือเหวียไม่ใคร่พึงพอใจจะอย่างไรลานที่ว่างหน้าประตูวังกว้างขวางท่ามกลางหิมะโปรยปรายให้ใต้เท้าถีสือที่ยังไม่ทุเลาจากอาการบาดเจ็บนั่งเก้าอี้ล้อเลื่อนผ่านไปไม่กลัวใต้เท้าตัวแข็งตายหรือ เหยากงกงกล่าวอย่างอับจนปัญญาว่ากวนแหย่ วงเล็บคำเรียกผู้ดำรงตำแหน่ง กวนแหย่ทั้งหลายนี่เป็นเรื่องอับจนปัญญาหลังจากเกิดเรื่องครั้งก่อนทหารรักษาพระองค์ปรับปรุงขนาดใหญ่ปิงแหย่ หมายถึงนายทหารนะทั้งหลายเฝ้าจับตาดูอยู่ทุกคนถึงกับคิดขู่ขวัญผู้คนที่จะเข้าวังไปให้หมด ฟ่านเสียนรับฟังอยู่สองคำก็กล่าวว่าอย่าได้สร้างความลำบากแก่เหยากงกงแล้วพวกเราลงไปเถอะ เติ้งจือเหวียบดมองประตูวังอย่างขุ่นเคืองแวบหนึ่งจากนั้นอุ้มฟ่านเสียนลงจากรถวางลงบนเก้าอี้ล้อเลื่อนแล้วกางร่มสีดำขนาดใหญ่บดบังอยู่เหนือศีรษะของใต้เท้าถีสือจากนั้นเจ้าหน้าที่สำนักตรวจสอบที่ด้านหลังเข็นเก้าอี้ล้อเลื่อนแทนหิมะพอตกลงบนร่มสีดำบังเกิดเสียงดังเบาๆ เหยากงกงไม่ได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ต้องยกมือปิดบังศีรษะรีบรุดไปยังประตูวังพร้อมกับราชองครักษ์ทั้งหลาย ฟ่านเสียนห่อตัวอยู่ในเสื้อคลุมขนาดใหญ่หลบเลี่ยงจากลมหนาวที่มาปะทะหน้าใช้ปกเสื้อขนสัตว์ปิดบังครึ่งซีกหน้ายังมีความรู้สึก มีความเย็นขุมหนึ่งชำแรกเข้ามาในเสื้อผ้าทหารรักษาพระองค์ที่หันหน้าประตูวังรับหน้าเหยากงกงดำเนินถึงขั้นตอนในการเข้าวังพลางมองดูขบวนผู้คนที่เดินผ่านลานกว้างมาใต้ลมหิมะเกลื่อนฟ้าเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเหล่านั้นเข็นเก้าอี้ล้อเลื่อนคันหนึ่งเหนือเก้าอี้ล้อเลื่อนกางร่มสีดำบดบังเกล็ดหิมะที่ตกลงจากฟ้าเอาไว้ไม่ปรากฏคราบหิมะตกใส่ร่างคนบนเก้าอี้ล้อเลื่อนแม้แต่น้อย หัวหน้าขบวนทหารรักษาพระองค์กล่าวอย่างสงสัยใจว่าวันนี้หาได้เบิกตัวใต้เท้าเอี่ยนจางเข้าวังไม่ หมายถึงเฉินพิงพิงนะครับทหารรักษาพระองค์นายหนึ่งกล่าวว่านี่เป็นฟานที่ซือนี่เป็นฟานถีซือ ทีซือนี่เป็นฟ่านถีซือ ทีถีนี่เป็นฟ่านถีซือ ทั้งหมดใจหายว่าหัวหน้าขบวนทหารรักษาพระองค์ตรงเข้ารับหน้าเพียงตรวจสอบคนบนเก้าอี้ล้อเลื่อนอย่างลวกๆแล้วปล่อยให้เข้าวัง ลมเหนือโชยพัดเกล็ดหิมะปลิวว่อนเติ้งจีเวียเข็นเก้าอี้ล้อเลื่อนไปตามเส้นทางข้างตำหนักหลักสีสันของกำแพงวังยิ่งมายิ่งลึกสุดท้ายหยุดเท้าที่หน้าประตูขวามือบานหนึ่ง ปรากฏขันทีกางร่มสีดำขนาดใหญ่ปิดบังอยู่เหนือศีรษะฟ่านเสียนอย่างมิดชิดห้อมล้อมผู้บาดเจ็บอายุเยาว์ผู้นี้เข้าสู่วังหลังเดินทางอยู่ครู่หนึ่งฟ่านเสียนพลันขมวดคิ้วถามเหยากงกงที่ข้างกายว่าไม่ใช่ห้องทรงพระอักษรหรือ ก่อนนี้มีข่าวว่าฮ่องเต้ทรงรอเป็นเวลานานฟ่านถีซือยังมาไม่ถึงจึงกริ้วขึ้นมาเหลาขันทีน้อยพอรับตัวฟ่านเสียนได้ไหนเลยกล้าชักช้าพากันวิ่งตะบึงเข้าสู่วังหลังเก้าอี้ล้อเลื่อนถูกเข็นลั่นเอียดอาดขันทีที่กางร่มสีดำขนาดใหญ่ก็โอนไปเอนมาหากไม่ใช่พื้นผิวภายในวังราบเรียบการรีบรุดเดินทางเช่นนี้คงสร้างความสั่นสะเทือนแก่ปากแตกของฟ่านเสียนจนปริแตกแล้ว เหยากงกงวิ่งจนหอบหายใจตอบว่าที่ตำหนักบรรทม หอบเลยเหยากงกงฟ่านเสียนเกิดความประหลาดใจสีหน้าปั้นยากอยู่บ้างเหยากงกงสังเกตเห็นเช่นนั้นค่อยฉุกคิดว่าหากรีบรุดเดินทางจนอาการบาดเจ็บของฟานทีซีกำเริบขึ้นตนเองคงย่ำแย่แล้วจึงร่ำร้องด่าทอออกมาให้ทั้งหมดชะลอความเร็วลงจากนั้นค่อยสอบถามฟ่านเสียนว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านไม่ได้รับความกระทบกระเทือนกระมัง ฟ่านเสียนตอบว่ายังไม่สูงสักถึงเพียงนั้น ไม่นานให้หลังทั้งหมดมาถึงมุมหนึ่งของอุทยานหลวง แต่มิใช่ตำหนักบรรทมของฮ่องเต้หากเป็นที่อยู่ของอี้กุ้ยผิงเหยากงกงเร่งฝีเท้าเข้าไปกราบทูลจากนั้นมีคนออกมาต้อนรับตัวฟ่านเสียนเข้าไป วันนี้ฮ่องเต้ทรงฉลองพระองค์ชุดลำลอง ประทับนั่งบนตั่งเตียงอันอบอุ่น ทรงมีปฏิสันถารกับอี้กุยผิง องค์ชายสามนั่งอยู่ด้านข้างอย่างเรียบๆร้อยๆ กำลังคัดลอกอันใด เหล่าขันทีพอเข็นเก้าอี้ล้อเลื่อนนำฟ่านเสียนเข้ามา ฮ่องเต้ค่อยปิดพระโอษฐ์ทอดพระเนตรฟ่านเสียนแวบหนึ่งตรัสว่า เมื่อรับบาดเจ็บไม่นอนพักรักษาตัวในบ้านออกไปวิ่งเพ่นพ่านทำอะไร ฮ่องเต้พระองค์หนึ่งรับสั่งตำหนิขุนนางหนุ่มผู้หนึ่งแท้จริงแล้วทรงแสดงความห่วงใยผู้เป็นขุนนางสมควรสำนึกตื้นตันจึงถูกต้อง แต่ฟ่านเสียนกลับแค่นหัวเราะในใจหากว่าห่วงใยตนเองจริงๆยังต้องรอถึง17 ปีค่อยแสดงออกหากทรงเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของตนเองเหตุใดจึงรีบร้อนเบิกตัวตนเองเข้าวังแต่ว่าเปลือกนอกฟ่านเสียนแสร้งเป็นสำนึกเต็ม ตื้น วูบหนึ่งจากนั้นกล่าวเสียงราบเรียบว่าทูลฝ่าบาทอาการบาดเจ็บใกล้ทุเลาจึงกล้าออกไปท่องเที่ยวทั้งเตรียมไปยังตึกตระกูลหลินรับตัวว่านเอ๋อกลับบ้านฮ่องเต้ตรัสว่าว่านเอ๋อกลับตึกตระกูลหลินไปแล้วหรือ ในตึกไม่มีผู้ใดนอกจากตัวโง่งมตนหนึ่ง พระองค์คล้ายไม่โปรดปรานที่หลานสาวไปมาหาสู่กับตึกตระกูลหลิน พระพักตร์ไม่พอพระทัยอยู่บ้าง อี้กุ้ยผิงสังเกตพระพักตร์ฮ่องเต้จึงหัวเราะพลางหันเหหัวเรื่องว่า ฟ่านเสียนท่านยังไม่ทุเลาหายดีก็ออกไปข้างนอกไม่กลัวฟ่านซั่งซู ขุนนางซั่งซูแซ่ฟ่านพาดโบยก้นหรือ ฮ่องเต้ทรงพระสรวลออกมาตรัสว่าฟ่านเจี้ยนไหนเลยหักใจได้ นี่แม้เป็นรับสั่งอยากหยอกล้อแต่ภายในแฝงความหมายอย่างอื่น ฟ่านเสียนต้องใจสั่นสะท้านใบหน้าปั้นรอยยิ้มขึ้นไม่กล่าวว่ากระไร ฮ่องเต้ทอดพระเนตรองค์ชายสามซึ่งคัดลอกหนังสืออยู่ด้านข้างแวบหนึ่งจากนั้นรับสั่งต่อฟ่านเสียนว่าก่อนหน้านี้เจ้าไปยังสถานศึกษาไทเสวียตรวจชำระหนังสือหลายเล่มข้าให้เฉินผิงผิงคัดลอกออกมาขุนนางไทฟู่เห็นว่าลึกล้ำเกินไปเจ้าคิดเห็นอย่างไรเฉินผิงเข้ามาคำนับใต้เท้า ทีซือเอ้าเมื่อกี้อ่านผิด ข้าให้เฉินผิงคัดลอก เมื่อกี้บอกว่าเป็นเฉินผิงผิงคัดลอกไม่ใช่อ่ะเฉินผิงผิงเนี่ยมัน ท่านหัวหน้าสำนักเฉินผิงคนนี้หมายถึงองค์ชายสามนะ หมายว่าฮ่องเต้ให้องค์ชายสามเนี่ยคัดลอกออกมาโอเค ขออภัยครับเฉินผิงเข้ามาคำนับใต้เท้าถีซือ องค์ชายสามแซ่หลี่ นามเฉิงผิงตามกฎหมายรัฐชิ่งเหล่าองค์ชายต้องแสดงความเคารพต่อขุนนางผู้ใหญ่ฮ่องเต้รับสั่งเช่นนี้ไม่น่าประหลาดอันใดดังนั้นองค์ชายสามรีบวางพู่กันลงเดินถึงหน้าเก้าอี้ล้อเลื่อนน้อมคำนับต่อฟ่านเสียนฟ่านเสียนนั่งบนเก้าอี้ล้อเลื่อนไม่สามารถหลบเลี่ยงได้แต่กล่าวว่านี่จะได้อย่างไรฮ่องเต้รับสั่งว่าตอนนี้ท่านรับตำแหน่งไทเสวียซื่อเยี่ยสมควรรับการคำนับอยู่แล้ว พระองค์รับสั่งราวกับเป็นเรื่องธรรมดา อี้กุ้ยผิงพอฟังว่าฮ่องเต้มีพระประสงค์ให้ฟ่านเสียนเป็นครูบาอาจารย์ขององค์ชายสามหวนนึกถึงฟ่านเสียนเปลืองปากทั้งบุญและบู๊มีอิทธิพลอยู่ในราชสำนักสร้างความยินดีแก่อี้กุ้ยผิงจนยิ้มแย้มแจ่มใสสายตาที่มองดูฟ่านเสียนรู้สึกสบายตากว่าเดิม สีหน้านี้พอปรากฏแก่สายพระเนตรฮ่องเต้ อดทรงพระสรวลมิได้ตรัสว่าดูท่านยินดีถึงเพียงนี้อี้กุ้ยผิงเป็นที่โปรดปรานเพราะว่าเปลือกนอกของนางไม่เก็บซ่อนอันใดพอยินดีก็แสดงความยินดียามนี้ได้ยินฮ่องเต้รับสั่งหยอกเย้านางก็หัวเราะพลางกล่าวว่าขอบพระทัยฝ่าบาทที่เสาะหาอาจารย์อันประเสริฐให้กับผิงเอ๋อคนหนึ่ง ฟ่านเสียนได้ยินทั้งสองปฏิสันถานกันสร้างความขุ่นข้องใจครุ่นคิดว่าเรื่องนี้ไฉนไม่มีคนสอบถามความเห็นของเรา องค์ชายสามหอบหนังสือมาฟ่านเสียนรับมาตรวจดูโดยคร่าวๆจากนั้นเงยหน้าขึ้นกราบทูลว่ารูปแบบการปกครองของจวงม่อหานประเสริฐเลิศยิ่งขุนนางไท่ฟู่เห็นว่าลึกล้ำเกินไปก็มีเหตุผลแต่หลายบทนี้เพียงเป็นวิชาเบื้องต้นซันเตี้ยนเซี่ยองค์ชายสามสัมผัสก่อนก็ไม่มีปัญหาใด เจ้าชีวิตกับขุนนางสนทนาอีกหลายคำฟ่านเสียนตอบอย่างระมัดระวังทราบว่าฮ่องเต้ต้องมีพระราชกระแสอันใดจึงดังคาดหมายหลังจากเสวยน้ำแกงร้อนกรุ่นชามหนึ่งฮ่องเต้ก็รับสั่งว่าหิมะข้างนอกหยุดตกแล้วหิมะแรกน่าถนอมฟ่านเสียนเจ้าเป็นเพื่อนข้าออกไปเดินเล่นในสวน ทราบแล้วฝ่าบาทฮ่องเต้ประทับยืนขึ้นอี้กุ้ยผิงยิ้มพลางหยิบฉวยเสื้อคลุมลายนกกระเรียนหนังแมวป่าตัวหนึ่งคลุมลงบนพระวรกาย ขณะที่ออกจากตำหนักเส้าฟางที่อี้กุ้ยผิงพักอาศัยอยู่หิมะหยุดตกแล้วพื้นดินทั้งลื่นทั้งใสสะอาดแต่ไม่สุมคลุมด้วยหิมะเพียงแต่ต้นไม้ในอุทยานแขวนไว้ด้วยเส้นหิมะท้องฟ้าเป็นสีขาวอมเทา กำแพงสีแดงชายคาสีเหลืองก้อนอิฐเขียวกิ่งไม้หิมะ ขับเน้นจนงดงามอากาศก็สดชื่นแจ่มใสฮ่องเต้ทรงคลุมเสื้อคลุมขนาดใหญ่สาวพระบาทนำหน้า ขันทีน้อยผู้หนึ่งเข็นเก้าอี้ล้อเลื่อนของฟ่านเสียนตามเสด็จอยู่ด้านหลังตามรายทางเหล่าขันทีนางกำนัลที่สวมชุดนวมหลบเลี่ยงแต่ไกลหากพบกันระหว่างทางก็ยืนหันข้างสงบนิ่งไม่พูดจา ฮ่องเต้คล้ายทรงคาดเดาออกว่าฟ่านเสียนคิดอะไรจึงรับสั่งว่าวันฝนหิมะตกพบเห็นข้าไม่ต้องคุกเข่านี่เป็นกฎที่ข้าตราไว้ตั้งแต่ขึ้นครองราชย์ตลอดทั้งวันเอาแต่คุกเข่าต่อให้พวกมันไม่รำคาญหากว่าคุกเข่าจนเสื้อผ้าสกปรกหรือว่าขาดวิ่นทั้งท้องก็คลังต้องควักเงินซื้อหาอีก ฟ่านเสียนนั่งบนเก้าอี้ล้อเลื่อนลอบปลดกระดุม ปกเสื้อเม็ดหนึ่ง หลังจากลมหิมะหยุดตกรู้สึกร้อนอยู่บ้าง พอได้ยินพระกระแสรับสั่งทราบว่าหัวข้อสนทนาเตรียมหันเหไปทางท้องพระคลัง มันกลับปิดปากไม่ยอมพูดจา ฮ่องเต้คล้ายกริ้วต่อการนิ่งเงียบงันของฟ่านเสียนจึงตรัสเสียงเย็นชาว่า เล่าเอ้ออันดับสองของตระกูลฟ่านตอนนี้อยู่ที่ใดหรือ ยามนี้มาถึงสวนอุทยานที่เงียบสงบภายในวังที่เบื้องหน้ามีบึงน้ำเล็กๆเหนือบึงพาดสะพานหินทอดถึงเก๋งกลางบึงภายในเก๋งมีคราบหิมะเบาบางแต่ไม่อาจปิดบังหินสีดำอันเย็นเยือกได้ จบตอนนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงโตโน่นะครับ ขอบคุณครับ